เดี๋ยวฉันเล่าเรื่องที่ดินอีกชิ้นนึงให้ฟังก่อนมากันลืม
อืม
คือเมื่อวันพุธที่แล้ว มันมี ไอ้ลูกหมา500ชาติอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะต้องเรียกมันว่าอย่างนี้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้ค่ะ มันเมื่อวันพุธที่แล้วตอนเวลาบ่ายๆมันมีไอ้ลูกหมา500ชาติกลุ่มหนึ่ง มันก็ไปที่สำนักงานแห่งหนึ่ง แล้วมันก็เรียกตั้งแต่เบอร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาประชุมหมดเลย คือเรียกคนกลุ่มที่เรียกว่ามีหน้าที่ในการที่จะเซ็นได้ทำได้อะไรได้คือใครที่ทำอะไรไม่ได้อย่าเสือกถอยไป แล้วไอ้ลูกหมา500ชาติเนี่ยนะ
อืม
มันก็หลีตาติๆของมันแล้วก็สั่งคนพวกนั้นว่า ในเขตพื้นที่อันนี้อันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ตีเลยมันตีมาเลยนะมันเอามาเลยมันเอาแผนที่มันมาเลยนะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มันตีมาเรียบร้อยปุ๊บเลยนะเสร็จแล้วมันบอกว่าตั้งแต่จุดนี้จนถึงจุดนี้ ไปจัดการทำให้มัน กลายมาเป็น ที่ดินสำหรับทำบ่อน
อืม
แต่มันเรียกสถานบันเทิงครบวงจรอ่ะนะ
Entertainment Complex
Entertainment Complex อะ
อ่า
อันนี้ตีมาเลยนะแล้วทีนี้เขาบอกทางนั้นก็แบบ ชิบหาย กูไม่อยากอยู่ในยุคที่กูจะทำอ่ะ
อืม
มันพูดเลยว่าให้เสร็จในปี คือตาม step แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันใช้เวลาเขาข้าราชการเขาอธิบายว่ามันใช้เวลามันต้องใช้เวลาที่จะทำ1 2 3 4 5มันก็ใช้เวลาหลายปีปีนี้ปีเท่าไหร่ 68ก็ประมาณ71มันบอกว่า71มันก็กลับมา
68
เอาเลือกตั้ง70ไง
ครับ
71มันกลับมาที่ในใจมึงยังจะกลับมาอีกวะไอ้ลูกหมา500ชาติ
อืม
ปีนี้คอมึงย่นยิ่งกว่าใครอีก
อืมอืม
มึงไปฉีดมามึงทำตามามันจะแบบคือมึงจะคือจะโกงจนขึ้นโลงจะโกงจนก้าวขาเข้าลงโลงเลยเหรอวะ
ครับ
มันก็จะทำบ่อนเว้ยทำเป็นเทมก็แล้วมันก็ไปที่ดินชิ้นนี้เลยนะเมื่อวันพุธตอนบ่าย 2มันเรียกมาเลย
ครับ
ทุกคนนี่ก้มหน้า
เคลียร์พื้นที่นี้ไว้ใช่ไหม
เคลียร์พื้นที่ไว้เพราะมันต้องใช้เวลา
อ่า มี คอนเทนเนอร์อะไรทั้งหลายมี
และที่เหลือนะคุณปัญญาแล้วเสร็จแล้วก็บอกแล้วที่เหลือตรงนี้ล่ะบอกจะไปทำอะไรก็ไปทำ
<laughs> เอาไปไว้ อืมครับ
คือมันคือความสารเลวตรงที่ว่ามันไม่สนเลยว่าไอ้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยจะทำอะไรคือการพัฒนามันต้องพัฒนายกผืนเลยใช่ไหมอันนี้ทำนั่นอันนั้นทำนี่เนี่ยนะมันคือเรียกว่าการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์แต่นี่ไม่กูต้องการที่ทำ Entertainment Complex ซึ่งในนั้นมีบ่อน 10% และซึ่งสีจิ้นผิงประเทศจีนเนี่ยเจริญโดยที่ไม่มีบ่อนเลยอ่ะ
ครับ
เขาว่าให้ไปดู เอาดีกว่าทัวร์ปักกิ่งของพี่ตะเกอ Around the World อะ ทัวร์ปักกิ่งหมอปิ่นไปด้วยนะ ทัวร์ปักกิ่งเนี่ยไปหลายเมืองมากเลยตามรอยเลยนะแต่ละเมืองเนี่ยเป็นโบราณสถาน หมอปิ่นเพื่อนฉันเพื่อนรักฉันซื้อทัวร์ไปว่าไปคนเดียวก็ไปนะ
อืม
แสนกว่าบาทนะถามแล้วเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนหมออีกคนนึงฉันมีเพื่อนหมอเยอะเพื่อนหมอคนถามว่าอ้าวปิ่นไปคนเดียวไปทำไมไปบอกในเนี้ยในเส้นทางเนี้ย มีโบราณสถานที่คิดไว้ว่าถ้ามีคนทำทัวร์ไปเนี่ยเพราะเราไปอยู่คนเดียวเรายาก ขอได้ไปเห็นกับตาสักครั้งในชีวิต
อืม
และถามว่าขนาดเมืองจีนน่ะเมืองจีนเขายังคิดได้เลยเขายังไม่ทำบ่อนเลยแต่คนและคนไทยและบ้านเราอ่ะบ้านเรามีที่ซึ่ง เราต้องคนต่างชาติทั่วโลกก็ยังคิดเลยว่าเราต้องมาได้เห็นกับตาของเราสักครั้งในชีวิตที่ประเทศไทย นี่ The White Lotus Season 3สิ หรือมันอย่างเนี่ยอย่างเขมรเนี่ยเขมรบอกว่าก่อนตายนะฝรั่งบอกว่าก่อนตายต้องได้เห็นนครวัดนครธม ขนาดนี้เลย และไอ้เนี่ยไอ้ลูกหมา500ชาติเนี่ยมันไปเมื่อวันพุธตอนบ่าย 2แล้วมันก็ไปเรียกข้าราชการมามันสั่งเลย1 3 4 5เธอพูดเธอจะอยู่ในบ้านเมืองแบบนี้เหรอ จะอยู่กับนักการเมืองสารเลวอย่างนี้เหรอ ที่มันไปเที่ยวสั่งว่ามันจะเอานี้ให้ได้นี้ให้ได้คือคนเราถ้ามันจะอยากทำบ่อนหรือเอาการพนันออนไลน์ขึ้นข้างบนเนี่ยมันต้องเป็นคนที่คิดชั่วอย่างที่สุดแล้วอะ คือไม่มีอะไรคือเป็นนรกขั้นสุดท้ายเลยอะ เมื่อบ้านเรามันมีของขายตั้งเยอะอะเนาะ เรามีทะเลอาหารวัดวาอารามธรรมชาติเราขายของพวกนี้ได้ใช้สติปัญญาขายของพวกนี้ได้ ถ้าเธอบอกว่าเธอได้กำไรจากคาสิโนเนี่ยปีละแสนล้านฉันว่าเธอก็ทำการท่องเที่ยวปีละแสนล้านได้เหมือนกัน เพียงแต่เธออย่าให้เกิดจีนเทา อะไรเทาๆมาก็แล้วกันเจ้าหน้าที่เทาๆของเรานั่นแหละอันนี้จะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะพอดีคนที่นั่นเขาร้องเรียนฉันมา